ทำได้ครับพี่เดียสอนมาตรงกับแนว
ตื่นเต้นมากเลยครับ เมื่อกี้เข้าไปคือสั่นไปทั้งตัวเลยครับผม
ตื่นเต้นแล้วก็สติแตกตอนแรก
ตกใจตื่นเต้น ตื่นเต้นสุด
ก็รู้สึกโล่ง ตอนแรกก็ตื่นเต้นแหละแต่ตอนนี้โล่งแล้ว
ก็รู้สึก โล่งใจ
รู้สึกดีมากครับ ดีดีดี
ทำได้ทำได้ ได้ได้มั้ง ตรงที่ติวมาก่อนสอบเหมือนจะยากกว่าที่สอบไทม์
ทำได้ ได้
ถ้าถามว่าทำได้เยอะไหมก็เยอะ แต่ว่ามันมีเรื่องคะแนนเยอะๆไม่ค่อยได้
ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างอ่ะ
หกสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
พอได้ครับ พอได้อยู่ ติวดีๆได้แน่นอนครับ
ฝากน้องๆที่อยาก สอบเข้าดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ก็สามารถมาติวได้ที่โรงเรียน DDMusic ครับ เพราะว่า ตรงมากกับที่ออกข้อสอบจริงๆ
ก็ฝากถึงคนที่อยากสอบเข้าดุริยางคศิลป์นะคะ ก็ขอให้ตั้งใจสู้ๆ
สำหรับเด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามาติวนะครับ ก็อยากจะบอกว่าซ้อมนะครับ ซ้อมเยอะๆ ซ้อมไปอย่างนั้นแหละ ซ้อมไปมากๆ
อยากทำได้ก็มาเรียนครับ ได้แน่นอน